วิธีตั้งค่า Facebook ส่วนตัวนะคะทำยังไงเวลาที่เราโพสต์เนี่ยให้คนมาเห็นเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา ก็คือการเปิดโพสต์ของเราหรือหน้าร้านของเราเนี่ยให้เป็นสาธารณะนะคะ พีทเห็นแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาโพสต์ขายเนี่ยโพสต์ดีมากๆเลย แต่ว่าคุณไม่ได้ตั้งค่าให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเห็นด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตัดโอกาสการที่คุณจะขายของได้ ดังนั้นมือใหม่ตั้งค่าตามนี้เลยนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวค่ะ
แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาสู่หน้า Facebook ส่วนตัวของเราแล้วนะคะ วิธีแรกนะคะที่เราจะทำก็คือเราต้องกลับไปที่หน้าฟีด Facebook ของเราก่อนนะคะ โดยที่กดนี่เลยจิ้มไปเลย เนี่ยก็จะเป็นฟีด Facebook ของเราที่เราสามารถเห็นเพื่อนๆของเราหน้าฟีดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดนะคะ ตรงนี้เลยนี่ขีด3ขีดเห็นไหมคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วเราไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะ นี่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ ปึ๊บนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจิ้มเข้ามาปุ๊บ เราก็กดคำว่าตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาหาคำว่าโพสต์นี่เห็นใช่ไหมคะ พอเราจิ้มเข้าไปเรียบร้อยนะคะ นี่เลยทุกคนเราไปตั้งเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสาธารณะให้หมด โดยการไปตั้งค่าที่นี่ขีด3ขีดตรงนี้นะ ตั้งเป็นสาธารณะให้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่จิ้มเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะคะ นี่ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปตั้งค่ากันนะคะ ใครทำได้แล้วพิมพ์ว่าทำได้แล้วมาเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะกลับมาเช็คที่หน้า Facebook ของเรานะคะ ว่าเราได้ตั้งค่าเป็นสาธารณะหรือยัง ง่ายๆมากเลยทุกคนเนี่ยเวลาที่เราโพสต์หรือเราแชร์อะไรลงไปอะค่ะ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวครูพีชจะเลื่อนให้ดูนะคะว่าไม่ว่าเราจะโพสต์เราจะทำอะไรไปเนี่ย มันจะเป็นรูปอย่างนี้ค่ะทุกคนมันจะเป็นรูปลูกโลกนะคะ แบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นรูปตัวคนเนี่ยแปลว่าเราอะยังไม่ได้แก้ไขเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน เวลาที่มันเป็นรูปโลกแบบนี้ค่ะเนี่ยคือแปลว่าเป็นสาธารณะนะคะ แปลว่าทำถูกต้อง แต่ถ้าตรงนี้ของเราเป็นรูปตัวคนนะคะ แปลว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสาธารณะกลับไปตั้งใหม่ด้วยนะคะ